สวัสดีครับ วันนี้น้ำหวยเซียนลุนนะครับ หลักร้อยที่ทุกท่านรอคอยนะครับ หลักร้อยยังไม่เคยพลาดนะครับ ผมสี่งวดติด ชุดสองตัวหวยเซียนลุนนะครับ นี่คือหลักร้อยและชุดสามตัวหวยเซียนลุนนะครับ ผม หลักร้อยยังไม่พลาดมาสี่งวดแล้วนะครับ หลักร้อยนะครับได้ที่หนึ่งสี่และห้านะครับ ประกบคู่หนึ่งเก้าสาม สี่เก้าสามห้าเก้าสามนะครับ หนึ่งเก้าสี่สี่เก้าสี่ห้าเก้าสี่ หนึ่งศูนย์สามสี่ศูนย์สามและห้าศูนย์สาม จุดสุดท้ายหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่นะครับ ลงให้วันที่สิบเก้ามิยอ หกเจ็ดนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับหวยเซียนลุน ขอให้ทุกท่านโชคดีมันมัน